Ajinomoto นะคะทำมาจากวัตถุดิบหลักจากธรรมชาติอย่างมันสำปะหลังค่ะ มีปริมาณโซเดียมแค่1ใน 3 ของเกลือเท่านั้นค่ะ Ajinomoto นะคะจะช่วยทำให้อาหารของเรานะคะ อร่อยกลมกล่อมนะคะแล้วก็มีรสชาติอูมามิค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนเชฟเป่าเป้เจสสิก้าหวังนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ Ajinomoto Cooking Club ออนไลน์ค่ะ เชื่อว่าช่วงนี้นะคะ ก็เป็นช่วงที่ทุกคนยังทำอาหารกันเองอยู่ที่บ้านใช่ไหมคะ และมันเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยที่เราสามารถที่จะทำอาหารด้วยตัวเองอย่างอร่อยค่ะ วันนี้นะคะเป่าเป้มีตัวช่วยค่ะ ก็คือ Ajinomoto นะคะ ซึ่งทำมาจากวัตถุดิบหลักจากธรรมชาติอย่างมันสำปะหลังค่ะ Ajinomoto นะคะจะช่วยทำให้อาหารของเรานะคะ อร่อยกลมกล่อมนะคะแล้วก็มีรสชาติอูมามิค่ะ และเมนูที่เราจะทำในวันนี้นะคะ ก็คือเมนูเกี๊ยวน้ำหมูเด้งนั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นเมนูที่ทุกคนสามารถที่จะทำทานเป็นของว่างนะคะ หรือว่าจะทานเป็นอาหารเช้ามื้อต่างๆ ได้หมดเลยนะคะ เมนูนี้บอกเลยว่าทำไม่ยากนะคะ และเรามีตัวช่วยเป็น Ajinomoto นะคะ หลายๆคนอาจจะกังวลนะคะ เมื่อเวลาที่เรารับประทานอาหารเนี่ยต่อมื้อปริมาณโซเดียมที่เราจะได้รับนะคะ ปัญหานี้นะคะมีทางแก้ค่ะ เพราะว่าเราจะใช้ Ajinomoto นะคะ มาช่วยลดปริมาณโซเดียมเขามีปริมาณโซเดียมแค่1ใน 3 ของเกลือเท่านั้นค่ะ อย่างสูตรปกตินะคะ อย่างเกี๊ยวน้ำหมูเด้งนะคะ ถ้าสูตรปกติปริมาณที่เฉลี่ยต่อคนที่จะได้รับนะคะ ก็จะประมาณ 2,200 มิลลิกรัมนะคะ แต่ว่าถ้าเราใช้สูตร Ajinomoto นะคะ จะเหลือแค่ 1,300 มิลลิกรัมเท่านั้นค่ะ ถือว่าลดไปประมาณ 38%เลยนะคะ และแน่นอนนะคะ วันนี้เราไม่ได้มาทำเกี๊ยวน้ำหมูเด้งด้วยตัวเองนะคะ วันนี้ผมไปมีแขกรับเชิญพิเศษนะคะ ที่จะทำให้รสชาติของเกี๊ยวน้ำหมูเด้งของเรานะ อร่อยกลมกล่อมเหมือน Ajinomoto เลยค่ะ ขอเรียนเชิญพี่มิวนิษฐาและก็พี่โอ๊ตปราโมทย์ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวั
ะ
มากๆครับสวัสดีครับ
สดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
จริงๆแล้วนะครับ ไม่ต้องมีผมสองคนก็ได้นะครับจริงๆผมยืนดูเชฟผมเพลินมากแล้วก็เหมือนผมกำลังดูรายการทำอาหารแล้วพี่นะว่านี่นะคะมันเป็นส่วนของคนนี้โอ้โหเพลิน
ก็ได้เลยจริง
แต่วันนี้ต้องมีแขกรับเชิญค่ะ เพราะว่าจะมาทำให้รสชาติของเราอร่อยกลมกล่อม แล้วก็ทำให้เราสนุกสนานไปกับการทำ
ๆอืม
คือทีมงานทำกันบ้านหรือเปล่าครับว่าแขกรับเชิญทำอาหารเป็นไหมแล้วก็ชอบทำอาหารหรือเปล่าผมว่าถ้าตรงนี้เราแก้ปัญหาตรงนี้ได้มันจะดีขึ้นเยอะเลยมิวทำ
อาหารค่ะ
มามิวว่าเขามาทำเมนูง่ายๆไงคือคนที่แบบทำไม่เป็นก็
อาหารไหมฮะ
อืมใช่
สามารถมาเรียนรู้ได้ไงพี่โอ๊ต
ค่ะ
แสดงว่าทำไม่เป็นเหมือนกันเอาแล้วล่ะเอาแล้วแหละ
ไม่เป็นเหมือนกัน
แต่ว่านั่นก็
เรียบร้อย
จะเป็นบทพิสูจน์ว่าถึงจะทำอาหารไม่เป็นก็สามารถทำเมนูนี้ได้ค่ะ
อ่านี่ไง
อ๋อนี่เอามาแกงเหรอครับเนี่ย โอ้จะได้รู้ตัว
เชื่อทำได้ค่ะ ก็เดี๋ยวเราจะมาทำส่วนของน้ำซุปก่อนนะคะเพราะว่าน้ำซุปก็จะ
ครับ
ค่ะ
ใช้เวลาในการตั้งค่อนข้างนาน เพื่อที่จะให้รสชาติที่เข้มข้นนะคะ เราก็จะตั้งน้ำให้เดือดก่อนเลยค่ะจะมีน้ำนะคะ
ครับ
เราจะรอให้เดือดก่อนนะคะ แล้วเราค่อยใส่ส่วนของกระดูกเอวเลี้ยงลงไปนะคะค่ะ
ค่ะ
ส่วนมากถ้าเราจะทำน้ำซุปใช่ไหมคะ เราก็จะใช้ส่วนที่มีกระดูกเป็นหลัก แล้วก็ไปตุ๋นใช่ใช่ค่ะ
มันจะหวานใช่ไหมทำให้ซุปหวาน
หวานจากธรรมชาติ
ทำไมเวลากินเอ็นข้อไก่ไม่หวานเลยครับแต่กรอบมาก
ค่ะ เพราะว่าเป็นส่วนของไก่ค่ะ
ขอบคุณมากครับ นี่คือความรู้เลยนะครับไม่น่าเชื่อ
เดี๋ยวเราจะรอน้ำให้เดือดก่อนนะคะ แล้วก็เราก็จะใส่ลงไปแล้วก็ค่อยๆเคี่ยวมันก็ได้แล้วค่ะ เพื่อทำให้รสชาติของเรานะคะ มีกลิ่นหอมนะคะเราจะใส่ส่วนของรากผักชีนะคะ
ครับ
กระเทียมไทยนะคะใช่
ก็คือสีนี้เลย
ซึ่งของพี่มิวกับพี่โอ๊ตคือห่อเรียบร้อยแล้วนะคะแค่
ก็คือเขาเป็นห่วงเรามากเขาห่อมาให้เราเลย
คืออ๋อคืออันนี้อะครับ โอ้ขอบพระคุณมากครับ
เวลาที่เราใส่กระดูกหมูลงไปนะคะ เวลามันเดือดเนี่ย มันก็จะมีส่วนของเลือดนะคะ แล้วก็ฟองต่างๆ เดี๋ยวเราจะค่อยๆตักออกมาด้วยค่ะ
ตักฟองก่อนหรือใส่ก่อนครับ
ไปพร้อมๆกันได้ค่ะ
อ๋อสองมืออย่างเงี้ยครับใส่แล้วตักนะขอโทษทีครับ
ใส่แล้วก็ใช่ค่ะ
ว้า
นี่นะคะ หลังจากเดือดใส่สามเกลอแล้วนะคะ ก็จะหรี่ไฟเบาลงนะคะ แล้วเราจะมาทำส่วนของเกี๊ยวกันนะคะ
เกี๊ยวแล้วห่อเกี๊ยวแล้ว
ใช่ค่ะ
โอ้เอาละครับ
ส่วนของเกี๊ยวนะคะก็จะมีส่วนของหมูสับนะคะ
ครับ
แล้วก็มันหมูค่ะ เดี๋ยวเราจะใส่ส่วนของหมูสับลงไปนะคะ
ผมมีคำถามเดียวเลยครับว่า
สับ
ค่ะ
คุณพี่ไม่ได้ทำเลยแต่ว่าเอา
ไม่ได้ท
Ajinomoto วางไว้ข้างหน้านะครับขอบพระคุณมากนะครับโอ้ลูกค้าเห็นแบบนี้สบายใจแล้วก็รู้สึกว่าอิ่มเอมนะครับ
Ajino โมโตะ ใช่ถุงใหญ่ด้วยค่ะถุงใหญ่
คืออร่อยแค่มาวางก็อร่อยแล้วไม่น่าเชื่อนะครับขอบพระคุณนะครับ
ำ
นี่หลังจากที่เราผสมลงไปนะคะ เราจะมาปรุงรสกันนะคะ แน่นอนนะคะ เราจะใช้ส่วนของ Ajinomoto นะคะ
มาแล้ว
แล้วก็ส่วนของเกลือค่ะ พริกป่นนะคะ ก็ซอสถั่วเหลืองค่ะ
ซอสถั่วเหลืองครับ
หลังจากนั้นเราก็จะมานวดให้มันเข้ากันค่ะ แต่ว่าจะให้มันเด้งนะคะ เราจะต้องมีการ เหมือนฟาดมันเล็กน้อย
อ๋อ
อย่างนี้ค่ะ
ครับ
ค่ะ
เชฟโอเคใช่ไหมครับไม่ใช่ไม่พอใจอะไรนะครับ
ได้ค่ะ แล้วเราก็จะแช่อยู่ในตู้เย็นนะคะ ประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก่อนที่เราจะห่อเกี๊ยวนะคะเราจะกลับมาดูส่วนของน้ำซุปของเรานะคะ
ครับ ครับ
ค่ะ
เราจะกลับมาตั้งให้มันเดือดเพื่อเราจะใส่หัวไชเท้านะคะ แล้วก็ใส่เครื่องปรุงรสต่างๆ เราจะใส่ส่วนของเกลือค่ะ แล้วก็ใส่ส่วนของน้ำตาลกรวด และแน่นอนนะคะ เพื่อความเข้มข้นนะคะ แล้วก็อร่อยของน้ำซุปนะคะ
ครับ
เราจะใส่ Ajinomoto นะคะ ซึ่งส่วนนี้นะคะ สูตรนี้เนี่ยจะช่วยลดปริมาณโซเดียมเลยค่ะ
อ๋อ
ใช่ค่ะ เพราะว่าเราใส่ Ajinomoto มันแทนเกลือได้ค่ะเพราะว่า
แล้วรสชาติก็จะกลมกล่อมเลย
ใช่ค่ะ เหมือนรสชาติอูมามินั่นเองนะคะ แล้วเราก็คนค่ะ
คิดว่าผมน่าจะมีอะไรผิดพลาดสักอย่างนึงครับมันออกมาเป็นขนมถุงทองครับ
แต่ <laughs> อ๋อใช่ค่ะ จริงๆรูปทรงต้องเป็นถุงทองค่ะ
นะครับ
ใช่ค่ะ แต่ถุงทองอาจจะสวยกว่านี้ได้นะคะ
ขอบคุณครับ
<laughs>
แม่มันไม่ใช่คำด่าแต่มันรู้สึกเจ็บไงก็ไม่รู้ครับ
ได้อยู่นะคะ
ก็ลวกอย่าง
ได้อยู่
ก็เป็น
นี้
แปลว่าไม่ได้นะเชฟค่ะ
ได้ค่ะ
ได้อยู่แปลว่าไม่ได้ครับ
ว้า
ซึ่งอันนี้นะคะก็จะเป็นสูตรเกี๊ยวน้ำหมูเด้งนะคะ ของสูตร Ajinomoto นะคะ
ครับ
ซึ่งเป็นสูตรที่ลดโซเดียมนะคะ หลายๆคนก็ที่กังวลนะคะว่าโซเดียมที่เราได้รับเฉลี่ยต่อมื้อนะคะ จะ
ครับ
เท่าไหร่อะไรยังไง แต่ส่วนนี้นะคะจะเป็นโซเดียมที่1ใน3ของเกลือเท่านั้นค่ะ
ครับ
เดี๋ยวระหว่างที่เรารอน้ำเดือดนะคะ เดี๋ยวเราจะมีคำถามมาถาม คำถามแรกนะคะ เกี๊ยวนะเมนูเกี๊ยวน้ำหมูเด้งนะคะ ที่เราใช้สูตรลดโซเดียมนะคะ อยากจะถามว่าลดโซเดียมเฉลี่ยต่อคนกี่เปอร์เซ็นต์ค่ะนับนะคะ
ค่ะรู้ไหมคะ
1
อ่า
2 3 เชิญพิมพ์ได้เลยค่ะ
เอาแล้ว
เราเจอคำตอบที่ถูกต้องแล้วค่ะ 38%ค่ะ
โอ้เก่ง
คุณณัฐก
คุณ
มาก
ณั
าร
นัฐการ
ฐการนะคะสำหรับคำถามต่อไปนะคะอยากถามว่าการใช้
ครับ
Ajinomoto นะคะ จะช่วยเพิ่มรสชาติอะไรค่ะ โอเค 1 2 3 ค่ะ
ครับ
มาแล้วโอ้รัวๆเลย
มา มาตั้งแต่หนึ่งแล้วครับ
คุณวีรยุทธ์นะคะ
คุณวีรยุทธ์ครับ
น้ำหอมนะคะ
คุณวีมันดูดีมากครับ
โอ้ยดูดี
ใช่ค่ะ
จริงๆครับ
มากจริงอ่ะ
ดูดีจริงๆค่ะ
ผมกำลังเป็นห่วงของผมอยู่นะครับ
นี่เดี๋ยวเราจะพยายามจัดเรียงให้สวยงามนะคะ แล้วเราก็จะโรยส่วนของกระเทียมเจียวนะคะ แล้วเราก็โรยผักชีต้นหอมได้เลยค่ะ จะช่วยเพิ่มความหอมนะคะ ใช่ค่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาถ่ายรูปกัน
มาถ่ายรูปกัน
เดี๋ยวทุกคนโชว์ผลงานของตัวเองได้เลยนะคะ 5 4 3 2 ยิ้มค่ะ โอเค เดี๋ยวตอนนี้เราจะให้พี่มิวกับพี่โอ๊ตชิมได้เลยนะคะ
โอเคค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นสูตรลดโซเดียมนะคะ ทุกคนจะเป็นการใช้ปริมาณนะคะของ1/3ของเกลือเท่านั้นนะคะ
ครับ
เราปรุงด้วย Ajinomoto นะคะ จะสามารถช่วยให้เราไม่ต้องใช้เกลือเยอะนะคะ ปริมาณโซเดียมก็จะน้อยลงนะคะ อย่างเมนูนี้นะคะ 38% เลยค่ะ ทุกคนก็สามารถทำให้เราแบบไม่ต้องกังวลเรื่องปริมาณโซเดียมที่เราได้รับในแต่ละมื้อนะคะ
เฮ้ยมันซุปมันหวานมากเลยครับ
อร่อยอ่ะ
ใช่ค่ะซุปก็
หวานแบบ
หวานจังเลยเนาะ
หวานแบบหวานเจี๊ยบเลยครับอร่อยมากเลยครับ
ค่ะ แต่
ใช่
คือมันไม่ได้หวานแบบ
จริงๆ
<coughs> ฮัลโหลฮัลโหล
ฮัลโหล
ฮัลโหล
<laughs> หวานจากการที่เราต้มกระดูกหมูนะคะ และที่สำคัญคือเราปรุงรสด้วย Ajinomoto มันก็จะช่วยทำให้รสชาติเนี่ยกลมกล่อมนะคะใช่ค่ะ
โอ้ยอร่อยมาก
เราจะชิมเกี๊ยวดูสิ
และที่สำคัญทุกคนไม่ต้องกังวลนะคะ เพราะว่า Ajinomoto นะคะทำมาจากผลิตภัณฑ์จากวัตถุดิบอย่างธรรมชาตินะคะ อย่างมันสำปะหลัง ใช่ หลายๆคนอาจจะยังไม่เคยใช้จะ
กำลังจะมองพี่โอ๊ตคำนี้แหละค่ะ
ใช่
อื
<laughs>
ม เป็นไงคะ ร้อนไหมก่อนร้อนไหมไม่ใช่ปะค่ะ
ไม่ร้อนครับแต่คือไม่ค่อยออก อร่อยมากครับ
อร่อยมากเลยค่ะ
แล้วพอ กินกับน้ำซุปที่มันหวานๆหน่อยมันตัดกัน
ใช่ คือหมูอะมันจะมีแบบกลิ่นแบบเครื่องเทศเนาะแต่น้ำอ่ะมันจะหวาน
ใช่ครับมันก็ตัดกันพอดี
ก็ฝากทุกคนนะคะสำหรับใครนะคะที่อยากทำอาหารนะคะ ให้อร่อยนะคะ แล้วก็รสชาติกลมกล่อมนะคะ แน่นอนขาดไม่ได้ Ajinomoto นะคะ ก็ทำให้ทุกคนลดโซเดียมนะคะ และเป็นของที่ทำมาจากผลิตภัณฑ์ธรรมชาตินะคะ รับรองค่ะไม่ต้องกังวลนะคะ แล้วก็ทำให้อาหารอร่อยแบบนี้เลยนะคะ ไม่ว่าจะทำอาหารครั้งแรกนะคะ หรือว่าทำไม่บ่อยนะคะ ก็สามารถที่จะทำอาหารออกมาได้อร่อยได้ค่ะ
ครับจริงพอมันเสร็จแล้วมันรู้สึกว่าเฮ้ย
เออมันภูมิใจอ่ะ
มันก็ไม่ยากนี่น
หมดแล้วเหรอ
เออเราก็ทำได้นี่หว่า
ะเราก็ทำได้ เวลาพ่อแม่ด่าจะได้แบบเถียงได้ทำเป็นแล้วนะ
<laughs> ใช่แล้วนอกจากแบบการได้ใช้เวลาด้วยกันในครอบครัวแล้วอะค่ะเราก็ยังได้กินอาหารที่แบบอร่อยแล้วกินรสมือฝีมือ
ค่ะ
อืม
ตัวเองด้วย
ใช่
ซึ่งอาหารที่บ้านอะจะเป็นอาหารที่อร่อยที่สุดอย่างที่แบบ
ถูกต้อง
อืม
คนเขาชอบพูดกันว่าแบบไม่มีอาหารที่ไหนอร่อยเท่าอาหารที่บ้านซึ่งมันคือเรื่องจริงเพราะว่าเราทำยังไงเราก็แบบอร่อยของเราอะเนอะ
ถูกต้องครับ ใช่ ใช่
<laughs> ใช่ค่ะ
ใช่แล้วเราก็แบบมี Ajinomoto ใส่เข้าไปค่ะก็จะทำให้แบบอาหารของเรากลมกล่อมแล้วก็ลดโซเดียมด้วยแล้วมันก็ปลอดภัยเพราะว่าเขาว่าทำมาจากมันสำปะหลังค่ะ
ใช่ครับ
อืม
ก็สำหรับใครนะคะที่อยากจะติดตามเพจ Ajinomoto นะคะก็สามารถที่จะติดตามได้ทางอูมามิเลเวอร์นะคะโอเคค่ะก็ฝากติดตามนะคะแล้ว
ได้
ครับ
ก็เจอกันใหม่ครั้งหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับบ๊ายบายครับทุกคน
ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบายสวัสดีค่ะขอบคุณเชฟนะคะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับอร่อยมากๆครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
อร่อยมากๆ